คุณผู้ชมคะมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ Giff Winner ค่ะ และช่วงนี้ค่ะเราเดินทางมาถึงบทสรุปของหัวข้อที่ว่าชีวิตที่เรากำหนดเองจากคุณนภดล ไชยบาล จะเป็นอย่างไรกันต่อไปติดตามชมเลยค่ะ
เรียนเชิญได้นะครับทางเหนือนะครับผมนะครับที่พะเยานะครับผมนะครับก็ต้องบอกว่านะครับไม่ผิดแปลกจากแบบแปลนเลยนะครับทุกอย่างมีหมดนะครับมีศาลาก็ต้องมีศาลาด้านข้างด้วยนะครับช่วงเสาตรงนี้ของเขาในแบบแปลนแค่สองเมตรแค่สามเมตรนะครับตรงนี้หนึ่งเมตรของผมนี่เป็นสี่เมตรสามเมตรแล้วก็สี่เมตรก็สิบเอ็ดเมตรกว้างและใหญ่กว่าใหญ่กว่าด้วยนะครับผมนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าที่มีได้เพราะกิฟฟารีนจริงๆครับ ได้มีโอกาสได้ประเทศท่องเที่ยวประเทศลาวนะครับผมนะครับมีสิงคโปร์นะครับแฟนผมได้ไปเที่ยว ตรงฮ่องกงนะครับ หกหมื่นบาทครั้งที่สี่นะครับก็มีโอกาสพาครอบครัวไปเที่ยวสิงคโปร์ด้วยนะครับผมนะครับไปดูน้ำพุเต้นระบำนะครับผมตอนแฟนตาสติกนะครับผมฮ่องกงเนี่ยมีทีมงานไปด้วยหนึ่งคนนะครับ แฟนตาสติกเกาหลีเนี่ย ติดไปห้ารหัสนะครับ แฟนตาสติกปักกิ่งครับติดไปแปดรหัสครับ เนี่ยครับนะครับได้เป็นดาราเกาหลีไปด้วยนะครับผมนะครับนี่คือตัวผมนะครับนะครับได้ไปยืนที่กำแพงปักกิ่งนะครับผมแล้วก็ดูบรรยากาศสุดยอดมากเลยนะครับนะครับแล้วก็ล่าสุดกับการประกาศผลรางวัล Junior Managerial Award ปี ห้าห้า รอบธันกรกฎาคมถึงธันวาคมที่หนึ่ง Gold Star คุณดารุณีนันแก้วครับ หนึ่งแสน บาทครับ แล้วก็ Gold Star ติดอีกสามรหัสเป็นสี่รหัสนะครับเมอร์คิวรีคุณสวรีคุณประพันธ์โถงามนะครับ ระดับจูปิเตอร์ที่สามคุณกสิทธิ์คุณกัลยาสองสีโยครับ ดีใจมากเพราะสามารถย้ายที่หนึ่งขึ้นไปอยู่ภาคเหนือได้บ้างนะครับผมนานๆจะมีทีนะครับผมรอบนี้ก็ติดไปเลยครับหกรหัสครับ ความพิเศษของกิฟฟารีนนะครับต้องบอกว่าวันนี้คืองานประจำถามว่างานประจำดีไหมดีครับงานประจำที่งานที่ดีที่ดีและก็มีเกียรตินะครับผมแต่ถ้าเราทำกิฟฟารีนร่วมด้วยดีไหมครับ ดีนะครับผมส่วนตัวผมคันนี้นะครับเป็นรถที่ไม่ต้องทำกิฟฟารีนก็ได้คันละประมาณ หกหมื่น ฮะ ถึงเวลาปุ๊บนะครับนะฮะเวลาไปหาลูกค้ายังเป็นที่กังวลมากเลยนะครับสตาร์ททีไรมันต้องลุ้นเก่งข้อมือแข็งฮะ มันจะติดไหมนะมันจะติดไหมนะนะครับขับไปเจอถนนนี่ถ้าฝนตกเนี่ยที่ปัดน้ำฝนดีด้านข้างครับข้างคนขับครับ <laughs> ต้องลุ้นนะครับว่าจะหลุมอยู่ตรงไหนเขาต้องบอกเราอย่างเงี้ยครับนะครับแล้วก็ถ้าจอดไฟแดงเนี่ยกลัวข้างหลังมันจะซวยครับเพราะว่ามันสตาร์ทไม่ติดอย่างเงี้ยนะครับผมนะครับอันเนี้ยคือในเรื่องของรถของงานประจำแต่ทำกิฟฟารีนปุ๊บได้รถป้ายแดงทั้งสามคันเลยครับ ที่อยู่นะครับผมนะครับบ้านพักนะครับผมอันนี้คืองานประจำของผมนะครับได้คันนี้ตึกแถวนะครับแต่ทำกิฟฟารีนได้หลังละห้าล้านนะครับหลังละห้าล้านจริงๆนะครับต้องถามว่างานที่เราทำอยู่ตอนนี้สร้างแล้วเสร็จหรือไม่ งานที่เราทำอยู่ตอนนี้นะครับตอบโจทย์ความฝันของเราหรือไม่ เอ่อผมรับราชการสิ่งที่บาดใจก็คือว่าวันที่สามสิบกันยายนผมต้องออกไหมครับตอนผมอายุหกสิบผมก็ต้องออกนั่นแสดงว่าผมสร้างแล้วมันยังไม่เสร็จลูกผมยังทำไม่ได้แต่กิฟฟารีนทำได้ไหมครับ ได้ได้ตลอดถ้าเป็น diamond ก็จบแล้วจริงไหมนะครับผมนะครับก็มีระยะพักได้นะครับผมแล้วก็งานที่เราทำอยู่นั้นมันตอบโจทย์ความฝันหรือเปล่าผมพยายามหามาหลายปีมันก็ยังไม่ได้ไงครับมันยังไม่ได้แต่ถ้ากิฟฟารีนเหลียวหลังปุ๊บมันทำได้จริงๆนะครับผมนะครับวันนี้กิฟฟารีนคือโอกาสที่น่าสนใจเพราะว่าสินค้ามีความจำเป็นต้องใช้ตื่นมาไม่มีใครไม่ล้างหน้าไม่แปรงฟัน จริงไม่จริงจริงสินค้าเหล่านั้นใช้แล้วหมดไปนะครับและสินค้านั้นเราสามารถเป็นเจ้าของได้ไหมครับ ได้นะครับสุดท้ายก็คือว่าสินค้ามีความหลากหลายเรามีความเป็นต่อมากขึ้นนะครับผมวันนี้การดำรงชีวิตของเราเนี่ยอยู่ที่การเราคิดบวกหรือคิดลบ จริงไหมครับตื่นเช้ามาปุ๊บมันมีเรื่องลบเยอะไหมครับ เยอะเราต้องเคลียร์ออกให้ได้นะครับผมถ้าลบแสดงว่าเราต้องสูญเสียเราต้องทำไม่ได้ถ้าบวกเราต้องมีการเพิ่มขึ้นจริงไหมครับจริงนะครับผมวันนี้อยู่ที่เรามุมมองการดำรงชีวิตของเรานะครับผมนะครับต้องบอกว่าในงานประจำนะครับผมผมเลี้ยวกลับมาดูแล้วนะครับผมนะครับเนี่ยครับเป็นเหมือนครับ เป็นแค่นกในกรงสวยๆไม่มีทางจะบินไปไหนนะครับและต้องทนปวดใจ ชั่วนิรันดร์เขาแบบมันเหมือนขังเวลาผมไว้ครับผมต้องเริ่มทำงานตั้งแต่แปดโมงครึ่งจนถึงสี่โมงครึ่งไปไหนไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับผมถามงานประจำยังไม่ดีนะครับผมนะครับวันนี้นะครับกลับมาดูนะครับได้รถได้บ้านได้เงินเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมนะครับนะครับผมก็มองดูว่าความน่าจะเป็นได้ความน่าเป็นไปได้ ดูองค์กรผมรายได้ผมมาขนาดนี้อย่างเงี้ยนะครับผมก็เลยมีการบอกว่าเราต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ Win small win often ชนะเล็กๆชนะบ่อยๆเขาไม่ให้ไปใช่ไหมเขาไม่ให้ลาห้าวันใช่ไหม ลาเลยครับ ลาเลยครับเพราะอะไรครับเพราะจะไปท่องเที่ยวต่างประเทศจะต้องไปทำยอดถุมทีมกลาง Gold Star ต้องทำไปทำยอดอย่างเงี้ยเราก็ต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับผมไปถึงปุ๊บนะครับสมมุติว่าลาได้ใช่ไหมครับวันศุกร์คนที่เหลือในห้องในห้องที่ทำงานอยู่เนี่ยจะซวยฮะ บอกไงครับ bye bye ท้องฟ้า bye bye สายลมฮะ ไอ้ที่เหลือนี่ซวยกดดันแล้วมึงไปทำไมมึงไปรีบไปเลยนะครับรีบไปเลยอย่ามากดดันฉันนะครับฉันยังทำงานอยู่นะครับแล้วอีกห้าวันต้องทำงานต่อไงครับนะครับเนี่ย win small win often ชนะเล็กชนะบ่อยๆใครที่เป็น Gold Star ไม่เกาะเกาะแต้มยังไม่ได้ให้พยายามเกาะแต้มครับหลังจากเกาะแต้มเสร็จแล้วปุ๊บใครไม่เคยท่องเที่ยวต่างประเทศให้ตัวเองติดท่องเที่ยวต่างประเทศครับชนะเล็กๆชนะบ่อยๆแล้วความสำเร็จของท่านมันจะยิ่งใหญ่ขึ้นมาเองมันจะยิ่งใหญ่ขึ้นมาเองนะครับผมและวันหนึ่งนะครับผมนะครับจริงๆเรื่องนี้ผมจะให้ขึ้นตอนผมขึ้น diamond นะพอดีบริษัทเปลี่ยนเป็นรถฮะก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่นะครับผมชีวิตที่ไม่ต้องให้ใครมาขีดเส้นแดง วันนี้ผมก็เลยไม่ต้องให้ใครมาขีดเส้นแดงผมนะครับผมผมสามารถที่จะประกาศอิสรภาพให้กับตัวเองผมสามารถจะลาออกจากงานประจำได้เลยครับ เหตุผลที่ผมลาออกเพราะว่าผมเป็น Exclusive Paradise ผมมีทีมงานรองรับผมรู้ว่าผมต้องใช้เวลาที่เหลือเนี่ยมาสร้างทีมงานยังไงและต้องทำยังไงจึงส่งผลให้รอบนี้ติด junior ไปหกคนไงครับถ้าผมมีงานประจำอยู่ผมได้ไหมครับ ไม่ได้เพราะเวลามันขังผมอยู่มันขังผมอยู่อย่างแท้จริงนะครับผมนี่คือภาพองค์กรของผมนะครับทีมงานที่มันเติบโตนะครับอันนี้ก็จะเป็นที่พาราไดซ์ต่อไปนะครับพาราไดซ์เก่าพาราไดซ์ใหม่นะครับเบื้องหลังความสำเร็จนะครับขอเสียงปรบมือกับคุณนครมันเสร็จและผอ.ชาการเสาะแสวงครับ นะครับขอขอบคุณนานิดกับกับคุณหมอชเนนะครับที่ให้กำลังใจตลอดเวลาครับขอเสียงปรบมือท่านด้วยครับ นะครับขอขอบคุณคุณหมอต้อยนะครับแพทย์หญิงนรีไพบูลย์นะครับผมแล้วก็ในคุณหมอตั้มนะครับคุณหมอบ๊วยนะครับคุณหมอต้อยเนี่ยก็คือเป็นแรงบันดาลใจนะครับผมแล้วก็เป็นคนที่ทำให้เรามีธุรกิจวันนี้ได้เพราะท่านจริงๆนะครับถ้าไม่มีท่านธุรกิจนี้ไม่เกิดเราก็จะไม่ได้เงินจากการที่ตอบโจทย์ความฝันได้ได้บ้านได้รถนี้ก็ไม่ได้จริงๆนะครับคุณหมอตั้มคุณหมอบ๊วยก็สินค้าที่ดีๆออกขึ้นมาให้กับพวกเรานะครับรวมถึงเป็นไอดอลของผมในเรื่องของการปฏิบัติธรรมะด้วยนะครับผมผมก็มีการพาทีมงานปฏิบัติธรรมะต่างๆนะครับผมเพราะว่าตรงนี้ที่กิฟฟารีนเติบโตได้ส่วนหนึ่งก็คือแรงบุญจากคุณหมอตั้มนี่แหละครับปรบมือท่านทั้งสามด้วยครับ นะครับมีนิทานก่อนจากนะครับผมนะครับมีนิทานก่อนจากมีกบตัวหนึ่งนะครับผมตื่นเช้ามาปุ๊บนะฮะตื่นเช้ามาปุ๊บนะครับกบตัวนี้นะครับผมผ่านมาปุ๊บเห็นพระเอามาบิณฑบาตครับเอาบิณฑบาตโอ้นะครับ ปิ๊ก พอถึงเวลาปุ๊บนะครับกลับมาพอพระกลับมาปุ๊บนะครับก็ได้ข้าวมาละไม่ต้องทำงานกบตัวนี้ก็เลยอยากจะเป็นพระเพราะว่าสบายไม่ต้องทำอาหารไม่ต้องออกไปทำงานบิณฑบาตก็ได้ละนะครับพอสายมาครับนะครับผมพระก็เอาข้าวมาหว่านให้ไก่ครับหว่านให้ไก่ปุ๊บโอ้ไก่สบายไม่ต้องบิณฑบาตก็ได้ข้าวกินเจ้ากบตัวนี้ก็เลยอยากเป็น ไก่เพราะสบายจริงไหมนะครับนะพอสักพักหนึ่งนะครับผมนะครับหมาก็มาไล่ ไก่ เจ้ากบตัวนี้ก็อยากเป็นหมาอีกละเพราะว่ารู้สึกว่ามีอำนาจเหนือไก่นะครับผมเด็กวัดผ่านมาเห็นนะครับเตะไปเปรี้ยงหนึ่งฮะ เจ้ากบอยากเป็นอะไรต่อครับ จะเป็นเด็กวัดอีกละนะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามีอำนาจเหนือไก่นะครับมีแมลงวันบินผ่านมาครับรบกวนเด็กครับ รบกวนเด็กเด็กก็ไล่ยังไงก็ไม่ไหวเด็กก็เลยเดินหนีเจ้ากบนี่อยากเป็นอะไรครับ เป็นแมลงวันนะครับสุดท้ายแมลงวันบินผ่านมาปุ๊บครับเจ้ากบแลบลิ้นไปปุ๊บแมลงวันเข้าปาก เจ้ากบอยากเป็นอะไร กบนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เป็นอะไรก็สู้เป็นกูไม่ได้ครับ อยากจะบอกทุกท่านว่างานนี้มันไม่ใช่งานในฝันครับเป็นงานที่เราไม่คุ้นเคยเป็นงานที่เราไม่ชอบแต่ถ้าทานงานตอบโจทย์ความฝันของคุณคุณทำมันหรือเปล่าครับ ทำนะครับผมและไม่ต้องบอกว่าวันนี้เป็นอะไรก็สู้เป็นกูไม่ได้เขาติดท่องเที่ยวต่างประเทศได้เราก็ต้องติดได้เขาเป็นพาราไดซ์ได้เราก็ต้องเป็นพาราไดซ์ได้เหมือนกับเขาจริงไหมครับ สู้ไม่สู้ นะครับผมนะครับงานเครือข่ายนะครับผมเป็นงานที่เราไม่คุ้นเคยมาก่อนถามว่าตรงองค์กรที่เราสร้างตรงนี้นะครับเราได้ตรงนี้ถามว่าในบ้านของเราใครเป็นเจ้าของสินทรัพย์ใครเป็นเจ้าของสินทรัพย์นะครับถ้าเราไม่ลิแล้วใครจะเริ่มนะครับผมนะครับคำตอบในวันนี้ถามว่าคุณเต็มที่กับกิฟฟารีนแค่ไหนถ้าเราเต็มที่เราได้ไหมครับได้อย่างแน่นอนคนที่ประสบความสำเร็จต้องมีฝันต้องมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตจริงไหมครับจริงนะครับผมวันนี้ทุกท่านมีฝันแล้วหรือยังครับ มียังครับมีแล้วนะครับผมถ้าท่านยังไม่มีฝันผมก็จะลาท่านด้วยภาพภาพนี้ครับ ใครยังไม่มีขอมือหน่อยสินะครับภาพนี้ครับนะครับถ้าท่านมีฝันนะครับผมจะลาท่านด้วยภาพภาพนี้ ถามว่านักโทษที่กำลังใกล้จะถูกประหารชีวิตควรจะมีเป้าหมายมีฝันต่อไปไหมครับ ไม่มีถ้าท่านไม่มีฝันแสดงว่าท่านก็เปรียบเสมือนนักโทษที่กำลังใกล้จะประหารชีวิตครับแต่ผมเชื่อว่าทุกท่านมีฝันอย่างแน่นอนผมนภดล ไชยบาลจะเป็นขวัญและกำลังใจทุกท่านครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะ คุณนภดลได้บอกกับเราว่าชีวิตเราเราเป็นคนเลือกเองค่ะ ไม่ว่าเราจะเลือกทางไหน เราต้องทำมันให้ดีที่สุดค่ะ ซึ่งรายการ Gift Winner ของเราค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณผู้ชมทุกท่าน ประสบผลสำเร็จในทางเลือกที่คุณเลือกค่ะ และวันนี้ค่ะรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้ว ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ